15 องศานะครับ นี่ตอนเที่ยงวันนะฮะ ถ้าเที่ยงคืนจะขนาดไหน จะติดลบเลยละมั้ง เส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกานะครับ เข้าไปดูด้านในกัน มันต้องเดินกี่เมตรดูนี่
ว่าเดินประมาณ
1 ชั่วโมง โอ้ไปกลับ
มันไม่ขาขึ้นกับขาลงมันวน
1 <laughs> ชั่วโมงกลับ ลองดูลองดู ลองเข้าไปดูหน่อยนึง โอ้ เริ่มต้นเข้ามาก็สวยแล้วครับ เย็นมากนะครับข้างในเนี่ย อุณหภูมิประมาณ 15 องศา ระบบนิเวศบริเวณอ่างกา ก็คงมีแอ่งมีอ่างอะไรสักอย่าง พาเข้าไปชม โอ้โห สวยครับ
น้องเนี่ย
สวยสวยครับ อะไรอีกฮะ
ก็ไม่มีคน
ต้นไม้มีขนอะไรเต็มเลย
อ้าววิลิมาตัวเอง ไหนบอกมา
ขนได้ไปห่มกันหนาวอ่ะ อยู่เมืองหนาว
หมายถึงกันนำหมายถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ ทำอะไรฮะ present channel ฮะ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อน กอ ยุ่มเล็ก โอ้นี่เล็กแล้วเหรอ ต้นเบ้อเร่อเลย เขาหมายถึงอะไรไอ้ที่มันเกาะนี้ป่ะ
ถ่ายอยู่
ยุ่มเล็กอะไรต้นเบ้อเร่อเลย ไปต่อครับ เดี๋ยวรอด้วยครับ อะไรครับยาครับยาครับ อยู่ดีๆปีนขึ้นต้นไม้เนี่ย
มันเริ่มเลย
โอ้ยแต่มันสวยดีเหรอ น้อยมันไทยค่ะ
อ๋อ คงมีคนขึ้นมาเยอะนะฮะ
มาเถอะ
เริ่มมากเลย
เริ่มแหลกแล้ว
นี่เด็กลอย
อันเนี้ยอะไรเนี่ยกอยุ่มเล็กต้นเบ้อเร่อเลย
ลุงถ้าทายตรงอีแต่หันก็ อิงอาไซ อ่ะอิงอาไซ
ไทยอีกแล้ว
นี่มันหันตรงเนี้ย
มีทางชำรุดด้วยฮะ จะไปยังไงอะเนี่ย
เดินเหมือนน้องเลย
โอ้โห ไปอย่างนี้แหละ ระวังครับ ระวังครับ
แต่วันนี้สลึงดีวะ
โทรไปซื้อสิครับ เดินชมธรรมชาตินะครับวันนี้ อ้าว เจอทางแยกเอาไงครับ
อะไรมาที่หลัง
อ๋อนี่เป็นศาล ไปป่ะไม่ไปมั้ง
เองลงไปแล้ว
ไปเหรอ
ไปลูก
ไปครับไป
ไปลูก เขายิ้มไปกันหมด
ศาลเจ้าพ่อ ศาลเจ้ากรมเกียรติ ศาลเจ้ากรมเกียรติ
กรมเกียรติ ผบท
กรมเกียรติหรือกรมเกียรติ
เมื่อวันที่29 พฤษภาคม
ฮะ
พ.ศ. 25
เหรอ อ๋อศาลนี้สร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์แด่พลอากาศเอกเกียรติ มังคละพฤกษ์ อ่านถูกป่ะ ซึ่งประสบอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกณที่นี้ ประวัติเป็นอย่างนี้นี่เอง แวะถ่ายรูปตรงนี้ฮะวิวสวย ปะ มุมนี้ก็สวยฮะ ต้นไม้จะออกสี เหลืองๆทองๆหน่อยๆ ตัดกับต้นไม้สีเขียวสวยดีครับ อันนี้ทางออกแล้วเหรอ อ๋อมันก็ไม่ไกลนะครับ เดินจริงๆประมาณ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ จะรวมถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ ครึ่งชั่วโมง เดินนิดเดียวครับ โหเห็นพี่เขาบอกชั่วโมงหนึ่งผมนี่ หันหลังกลับเลย เนี่ยครับทางออก นี่ทางเข้าไปเมื่อกี้นี่ เข้าอีกรอบไหม <laughs> สวัสดีครับ ครั้งหนึ่งที่ได้มานะครับ ได้อ่ะถ่ายรูปต่อ